โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้ก็มา Gang War รอบชิงชนะเลิศนะของวันที่ 9 เดือน 9 นะผม 99 นะครับผมแล้วก็ 2566 ก็ระหว่าง Y2K เจอกับวันมอไทม์นะผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็ ไม่รู้ครับหลายๆคนบอกเป็นวันมอไทม์ชนะ แต่ก็ไม่แน่ครับผมบอกเลยครั้งนี้อาจจะมีพลิกเกมเกิดขึ้นก็ได้นะผม ก็นี่ครับ line up แต่ละคนครับผม LWJR นะ อันนี้คือ Instagram ผมอ่านเป็น Instagram นะ แล้วแต่ครับผม อันกรครับผม ตะลือตกบ้านครับ อันนี้แซวเล่นนะครับ ขนมหวานอะตอมนี่เลือก23,000นะครับผม วิซ่าอะไรอ่านไม่ออกแบบวิซ่าครับ DX กระเบียเบียร์เลือก21,000หนูสงสัยนะครับผม แล้วก็ไปเต้ย ก็มีทิวทิวนมชมพูนะผมนมแล้วก็หนูรถถัง โอเคนะหูเลือด25,000กับ24,000ตัวชนนะครับผม แล้วก็มีโยชิโกะนะครับผมแล้วก็มีคาสโนวาโอ้โยชิโกะเลือด31,000เลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ก็การซ่อนของเกิดขึ้นนะครับมาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้มีโอ้โหอ่านไม่ออกว่ะแองเดวิลนะครับผมแองเจอร์เดวิลนะครับผมแล้วก็มีทอยวัน น้องดีเนตตัวชนนี่คือตัวชนของฝั่งมันมาทามนะครับผมน้องดีเนต ไทยบ็อกซิ่งนะครับผม เหมือนจะ เล่นเป็นโอเวอร์โหลดหรือเปล่าคนนี้ โอเคเนาะ เบียร์ก็อต คาคาโร่นะครับผมคาคาโร่น่าจะเป็นสายกันคาคาโร่ มีสแตมนะครับผมนี่นะผมจำจัมโบ้นะผมเป็นโอเวอร์โหลดหรือเปล่า เคยได้ผสมเก่าเคยได้ผสมใหม่นะ ก็มีเคนจินะครับผมเลือด10,000ครับผมอันนี้ก็10,000 SP นะ นี่ครับผมโอ้โห ไปครับเจแปน สารฝันเด็กไทย ก็โอ้โหนี่ก็ตัวชนครับเลือด21,000โอเคครับ S นะครับผม นุปปี้แล้วก็มี คีนอะไรอะคีโนซิดี้อ่านไม่ออกครับโง่ภาษาอังกฤษขออภัยอ่ะเริ่มขึ้นภายใน8 7นะทุกคนมาดูกันว่าใครจะตีเสาแตกก่อนนะครับทุกคนผมจับตรงกลางประมาณ30วิแรกนะเพราะว่ามันนัวแน่ๆตรงกลางอ่ะ เปิดมาโอ้โหลดยิงไปครับวุดอ่อนนมชมพูโดนก่อนครับสาวในไทยใส่ก่อนเลย ใส่ไปก่อนเลยเอาแล้วครับจับ เก็บได้ครับเก็บน้ำแข็งได้ครับผมเก็บน้ำแข็งได้ครับเราน้ำแข็งเราฟรีๆยาวๆเก็บน้ำแข็งครับพันกรโดน เอาไงเก็บน้ำแข็งได้ครับโอ้โหเหล่าฟรีคนเดียวเลยน้ำแข็งอ่ะ โอ้โหล่างนี้หาย เสาล่างมาครับเสาล่างมาเคลียร์ด้วยอะตอมเคลียร์เสาบนก็ใส่เสาบนก็เหลาฟรีอีสปอร์ตเสาบนเหลาฟรีอีสปอร์ตเสาล่างก็เหลาเอาเฮ้ยสามเสาเหลาเฮ้ย เฮ้ยทำไมY2K เป็นอย่างนี้ทำไม Y2K เป็นอย่างนี้โดนเหลาสามเสาฟรีๆเลย โอ้โห ไม่ได้บุกเขาเลยนะต้นเกม โอ้โหคุณเต้ยมาครับเต้ยมา เฮ้ยทำไมY2K ผมเปิดฉากมาไม่สวยเลยครับจังหวะนี้เปิดฉากมาไม่สวยนะผม เรียบร้อยครับเสาบนแตกไปแล้วนะเปิดฉากมาไม่สวยนะผมอย่างนี้ก็เสียเปรียบครับ เสียเปรียบแน่ๆเพราะว่าเสาแตกครับเดี๋ยวเสาน้อยกันง่ายหรือเปล่าครับผมสเต็ปนี้ เสาน้อยกันง่ายครับผมมาดีเอาแล้วครับมาเอาคืนครับผมโดนเคลียร์ไปโดยคาคาโระโอ้ย ตีไปครับผมโอ้โหไทยบ็อกซิ่งโดนครับผมเคลียร์ไป รถถัง เอาอีไปครับแล้วแต่บอกมาดิขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อยคิวทีเดียวหายไหมไม่หายเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่ง จิ้มเนี่ยหนึ่งจริงๆด้วยอะไรวะเนี่ย อีไปครับผมอิ คาสโนวาโดนไม่ใช่คาสโนวาโอ้อินสตาแกรมโดนหมดจริงๆว่ะฟาดไปครับผมเคนจิ เอาครับ W มาครับผมอะตอม W ไปครับน้องนี่โดน E ไปตายครับผมลงมาครับผมลงลูกไฟมาอย่างสวย ตอมโดนลูกไฟไปเอา E ข้างกลางครับผมโอ้โหกลางจะแตกแล้วเรียบร้อยครับผม2 นาทีครับผม2 นาทีกลางแตก2 อันนะครับผมโคตรแรงของอย่างหนักอ่ะ เอาแล้วขโมยเสาไม่ได้ครับขโมยเสาไม่ได้นะจังหวะนี้เอาล่างแตกด้วยโอ้โห ไม่ถึง2 นาทีแตกอย่างไวนะครับผม ไม่ถึง2 นาทีนะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอเคบอกแล้วแต่ขอเหลาบ้างขอเหลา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 โดนอีไปครับไม่โดนครับผมยันจัมโบ้เขาตายก่อน ยังไงตอนนี้ครับ ยังไม่จบอยู่เพิ่งสุดทหารแค่นั้นแหละ เสาน้อยกันง่ายครับผม เสาน้อยกันง่ายครับโหไทยวันมาครับแก้บอก14ครับเต็มตัว อีเข้าไป เก็บครับเก็บยาเก็บยาแล้ววิ่งหรือเปล่าวิ่ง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 เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่งวิ่งเอวิ่ง ล่างมาโดน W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  ใส่ครับโดยคุณสแตม สแตมยังไงโดนเตะครับของอะตอมเรียบร้อยไปครับ เสาน้อยกันง่ายครับผมมาอีกแล้วบน ข้างล่างครับผม S S บอกขอเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันเอาครับต่างคนต่างประจำที่ครับผมนี่ครับคาคาโร่อีกกันข้างบนครับผม คาคาโร่กันข้างบนครับผม คาคาโร่บอกขอกันบ่อเลือดไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะแองเจิลเดวิลยังไงแองเจิลเดวิลโอ้โหดูเสื้อสีแดงรัวๆครับตอนนี้โอเคบอกรัวๆครับตอนนี้มารัวๆครับเอส ดีไปบอกสวยไปดิ เอาแล้วครับตอนนี้ W ครับ W มา W กลับไม่โกงครับน่าจะหมดก่อนแล้วแล้วแต่วิ่งไปโดนฟาดไปครับผมโดยคาคาโร่เคลียร์ไป3นะครับผม เอแกสโนวา W ใส่ป้อมอาร์สโนวา W ใส่ป้อม W แล้ว W อีก W แล้ว W อีกล่างดีไปเรียบร้อยตายครับผม E เข้าไปครับผมไทยบ็อกซิ่งมีใครไม่รู้เหมือนกัน ยังไงครับเสาน้อยกันง่ายครับตอนนี้สูสีอยู่นะเห็นไหมผมบอกแล้วเสาน้อยกันง่ายนะเอาอย่างแค่คนละมุมเขาก็กันได้แล้วอ่ะ แต่กันไม่อยู่ครับไทยสแตมมาเรียบร้อยตาย เบียร์ว่าไงเบียร์อีวืดไม่โดนครับอีไม่โดนครับไทวันมาแล้วไทวันมาอีโบะโอ้โห เดี๋ยวรีวิวจะเอาจะไปไหนมาคุยกันก่อน นี่ไงน้องเน็ตบอกยืนค้ำสูงสูงยืนค้ำสูงสูงครับไม่กันแล้วครับบ้านยืนค้ำสูงสูง ยืนค้ำแบบสูงสูงยืนจับสูงยืนจับแบบหน้าดื้อๆเลยยืนจับแบบหน้าดื้อๆเลย มาดิโอ้โห โดนฟาดนะผม เอาแล้วครับต่างคนต่างแรกสาวบนแตกไปแล้วครับตอนนี้ ล่างเหล่าฟรีครับเต้ยเหล่าฟรี สมใหม่ยังไงผสมใหม่ผสมใหม่อียังไม่ได้อีครับไม่อี ไม่อีครับผมกักอีไว้ก่อน ไปแล้วครับ ยาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโดนคิวไปครับผม ยังไง รถหนูรถถังประจำล่างแล้วครับเดี๋ยวบอกขอยืนกลางคนเดียวโดดๆน้องรีเด็ดโคตรค้ำสูงค้ำสูงจัดๆครับน้องรีเด็ดค้ำสูงจัดๆค้ำแบบค้ำเลยอ่ะจะได้เปรียบนี่ค้ำยาวๆครับ แต่ตอนนี้ครับวันมาทำได้เปรียบเรื่องแก้วหนึ่งลูกนะเห็นไหม อุ้ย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  เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ตายนะผมโคตรถึกนะผม มาดิมาดิฟาดไปสอบไม่ตายครับน้องนี่เน็ตแบบถึกๆครับถึก เอวจับเอวจับไปไหนไปไหนวะนี่คุยเองก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอวบอกขอ2-1เอาอยู่ว่ะ2-1เอาอยู่เอาโดนน้องนี่เน็ตโดนเอาเรียบร้อยอีโอโหลดใส่หน้าไปทีนึงครับหลุดครับหลุดโล่งๆเลยเหล่าไหม วิ่งกลับบ้านไหมเอาเรียบร้อยครับคุณมวยสาวกลับบ้านแบบชิวๆแล้วหนูรถถังไม่อยู่หรือเปล่าหนูรถถังลืมมองจอหรือเปล่าแต่ยังไงเนี่ยหนูถังโอ้โหนึกว่าลืมมองจอยืนนิ่งๆโอ้โหสามฐานได้ไทยอีไป2นะผมเปิดทางให้เพื่อนครับเปิดทางให้เพื่อนมาอีกแล้วครับไทยวันบอกว่ามานาเต็มหลอดขออี3ทีเน้นๆโอ้โหอีไป3จริงๆอีกทีนึง โอ้โหหายไปเกือบหลอดครับดูดีดูการอีของไทยวันดี เพิ่มแบบมาเต็มสูบอะเพิ่มมัน SP มาเต็มสูบอะอีทีเดียว3รอบ หมดแล้วครับเปิดทางมาอีเข้าไปเรียบร้อยไม่ตายครับถึกแตกไหมแตกไหม แตกไหมเอสเอสเอาแล้วครับคาสโนวาวิ่งไปกลางดีกว่าวิ่งไปกลางดีกว่าแล้วอีเปิดทางอีไปอีครับไม่อีไหมเอาเรียบร้อยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยตายเหมือนเดิม ฟาดด้วยขนมหวานครับเคลียร์บอกมานาครับผมบอกมานาบอกของผมจอง ตอนบอกขอเพิ่มหน่อยแล้วกันอีไปสองไม่ตายครับน้องนี่เน็ตยังถึก ถึกจริง เอาแล้วครับเอาแล้ว W ใส่หน้าไป W มา W กลับเลยเพื่อนสวยงามมาหลามแท้ W มัน W กลับนมชมพูบอกมาดีมาดีไม่โกงกันนะ เอาแล้วครับสนุปปี้ โดนซุ่มไป ยังไงครับสแตม กับคาสโนวา1-1กันอยู่ มาแล้วครับสนุปปี้อีไหมอีไหมอีผสมใหม่แล้วอีลิงครับฟาดไปไม่ตายโอ้โหเลือดโคตรถึกเลือด30,000นะครับเนี่ย โดนอีไปอีกครับตายครับรอบนี้ตายเฮ้ยเหล่าฟรีได้ไง เอาไม่เหล่าครับเพราะขโมยยาครับสำคัญกว่านะ เอาแล้วครับขโมยไปแล้วครับไอเอลบอกวิ่งไปดักแต่ตัวน้องนี่เน็ตดักไว้ อ้าวเรียบร้อยครับโดน W ครับผม ยำจัมโบ้นะผมแล้วก็อะตอมเคลียร์ไว้ให้ เก็บวิ่งต่อครับวิ่งต่อครับเพื่อนบอกขานต่อเฮ้ยไม่ต้องไปฝั่งฉันด้วย ขานต่อครับวางคนต่างวิ่งครับจำเอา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  โหแล้วตอนนี้เพิ่มได้ป้อมอยู่3อัน4อันน่ะตอนนี้ น่าจะ4อันเลยนะ1 2 3 4ครบเลย ผมบอกเลยนะถ้าขโมยกลับไม่ได้ไม่แพ้ 100% แน่ๆ ดูดิเขาไม่มีกันนะไม่มีเพิ่มเลือดป้อมนะ แล้วก็มาแล้วครับแล้วไงแล้วก็มาแล้วไงอีไปเคลียร์ไปครับผม โอ้โห เอาดิมาดิมาดิมาดิเบียร์ 1-1 นะ 1-1 ไป 2-1 ก็ได้หนึ่งรถถังวิ่งหนีวิ่งหนีไม่เอาสองคนไม่เอาครับ มา ตอนนี้ Y2K โอ้โห ย่ำแย่มากครับน้ำแข็ง2อันนะครับน้ำแข็ง2อันยา4อันอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะแล้วตอนนี้จะ2เสาแล้วครับตอนนี้2เสาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง มาแล้วครับพันกรตีเคลียร์ไว้เรียบร้อยครับโดนอีครับผมเจแปนเอาไปเช่เจแปนวิ่งมาครับไทบ็อกซิ่งวิ่งมาครับอีไหมครับ อีไปแล้วครับผมโดนไป2ครับนมชมพูไม่ตายเจ็บเจแปนบอกขอเหลาหน่อยละกันเพราะยาไม่มีขโมยนะต้องเหลาอย่างเดียวครับ เหลือ1หลอดแล้วทุกคนเฮ้ยจะแตกเลยเหรอป้อมอ่ะเฮ้ย เกินไปวันมาทำ เดี๋ยวเดวิลจะอาออกมานี่ขโมยคืนมาได้แล้วขโมยคืนมาได้แล้วครับเสา ขโมยเสาคืนมาได้แล้ว เอาแล้วเอาแล้วสาวไทยยังไงตรงล่างดีไปครับคุณนุ๊ปปี้จับครับ จับครับว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้บุกยับเลยครับตอนนี้ไม่ค่อยได้บุกเลย มาทุกคน นี่พันกรมาโดนไทยบ็อกซิ่งครับเจอกัน1-1ถ้ามึนก็น่าจะแตกเรียบร้อยเอาแล้วครับไปแล้วขโมยยา ไปขโมยยาดีกว่า ล่างนี้เรียบร้อยโดนอีไปครับอุ้ยอุ้ยขโมยยาขโมยยาหรือเปล่า ไปขโมยยาขโมยน้ำแข็งก็ได้ครับตอนนี้อุ้ยอีไป3ช่วยเพื่อนครับคาสโนวา เอาละครับยาโดนอีครับผมโอ้โหโดยคาคาโร่นะครับผมยาให้เพื่อนได้ครับนี่ขโมยน้ำแข็งกลับบ้านแล้วครับ ขโมยน้ำแข็งกลับบ้านได้อันนึงนะครับผมถือว่าโอเคนะ เอาแล้วเอาแล้วต่างคนต่างบุกครับโอ้โหแต่น้องเรนเน็ตได้ยินคำแบบคำสูงๆคำจะจ๋าครับตัวถึกๆอ่ะคำจะจ๋าเลย ใครจะเล่นกับคุณนะครับคุณถึกเกินไปอ่ะดูดิ ดูดิโอ้โหยืนเขาให้เพื่อนให้เพื่อนอีชิวๆอ่ะดูดิ โอ้โหสุดสิ่งกระดิ่งแมวครับ อีไม่โดนครับ LGGR ครับผมโดนน้องนี่น้องเน็ตน้องเน็ตโยกใส่ขำด้วยเป็นไงล่ะ ตอนนี้ครับ LGR กันกลางเดินชนสแตมเดิน W ใส่หน้าก็น่าจะตายครับผมไม่น่ารอด ไปไหนคุยกันก่อนเพื่อนแล้วข้างบนมาอีกแล้วครับ ข้างบนมาอีกแล้วคุณเบียร์ มาอีกแล้วเจแปนไทวันมาเลือดเต็มหลอดมาเต็มหลอดมาเต็มหลอดขอ E4 ทีน่าจะโบ๊ะ โอ้แต่ต้องเตะทีเดียวหายเหมือนกันนะครับผมบางเหมือนกันนะครับ แต่ SP เต็มหลอดน่าจะอีกรอบนึงก็ น่าจะเยอะ เอาแล้วครับเก็บโอ้โหน้องนี่เน็ต E ซ้ำไม่ดิ E อย่างเดียวอ่ะ E มา E อย่างเดียวครับมาบุกไปไหนจะถึกไปไหนโดน E ก็ตายเหมือนกันวะ เก็บครับหนูรถถัง คนต่างกันคนละมุมคนละมุมคนละเจง ตัวบุกฝั่งวายูเคว่ายังไง โอเคเอลวิ่งเอลวิ่งโอ้โหโคตรนัวโคตรนัว เอาวายูเคมาโป้งโป้ง E ไป3ครับผมแล้วแต่ก็มาหือ โอ้โห E ไป3ครับ โดนตบไป2เหมือนกันนะสงสัย มีชื่อคนมันนะครับรอบชิงบอกเลย ไต้วัน ไหนไต้วันอยู่ไหนวะเลือดวันนั้น SP เต็มหลอดอยู่นั้นเนี่ย ไต้วันตายเหรอ อ๋อไต้วันตายอยู่นะ SP เต็มหลอดนะไม่เล่นเลยนะดูดิ เราดูว่าเขาจะเสาเข้าเยอะไหมครับมาแล้วครับตรงนี้ Y2K ข้างบนมาครับทันบ็อกซิ่ง อาลือตกบ้านไปกันครับตอนตกบ้านครับ มายังไงสตันไป3ไม่มีใครเล่นด้วยครับน้องนี่เดี๋ยวยืนแอ๊กแอ๊กเลยครับมาดิ ยืนแอ๊กแอ๊กเลย E ไปครับผม LWJR เคลียร์ให้เพื่อนเรียบร้อยแต่ไทยวันโดน LWJR เตะทีเดียวหายเหมือนกันไม่ได้ E นะครับเมื่อกี้นี้นะ โอ้ยังไวครับนี่ไง ไม่ได้ E แต่ผม E ให้เพื่อนผม E ให้ครับพี่สแตนบอกไว้สแตนบอกไว้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว E เข้าไปโอ้โหแล้วนงชมพูตายอยู่คนเดียวไม่น่ารอดครับ 4 ทีสุดท้ายครับเหลือ1กับห่างกันประมาณ3 ล้าน ประมาณ3 ล้านนะครับได้ป้อมอุ้ยล่างดีล่างดี2ทีหายเอวบอกมาดี ตอนนี้บอกมานะบอกมานะไทยวันจะมาล่างครับไทยวันจับตาดูคนนี้ครับจับตาดูคนนี้ว่าจะไปอีเสาได้ไหม อีเสาได้ไหมเอาอีได้นะอย่างเงี้ยโล่งอย่างเงี้ย โบ๊ะยืนนิ่งๆอย่างงี้ไม่ได้ดูจอ2หรือเปล่า อียับยับ อียับยับหายไปหมดเลยคุ้มจัดจัดนะอีโดน4รอบติด ดูดิหายแบบหายวูบวูบเลยนะ โอ้โหไทยวันนะเอาจริงครับแรงจัดๆนะครับ อีก4,000นะ เคนจิเก็บ SP กลับบ้าน ลิงฟาดไปดิครับผมไม่คิวหลบไม่ทันหรอก อีไปอีกแล้วครับผมสแตมลงมาโอ้โหลูกไฟลงมาครับผมในยู ชิจิ และอีไม่เข้าเลยไงยูทิโกะแหละอีไม่เข้าไงแล้วคิวไงแล้วน้องเน็ตบอกตีไงไม่กันแล้วไงขอตีแล้วกันนะ ขอตีหน่อยขอตีแบบถึกๆหน่อย ขอตีหน่อยครับ แล้วยืนค้ำ8ยืนค้ำ8โอ้แล้วเพื่อนมาพอดีช่วยครับโอ้โหอี และอีไง โอ้แล้วยังไงจะแตกเลยไหม ยังไงครับจังหวะนี้ยังไง กันได้อยู่ครับจังหวะนี้กันได้อยู่ไปวิ่งครับเคลียร์เอาไม้ครับเบียร์วิ่งมาอีกแล้ว เอลยังไงเอลกันอยู่ครับเอลต้องกันแล้วครับจังหวะนี้ไม่ยากแล้ว Y2K จะยื้อถึงนี่ไหมครับผมจะยื้อถึง เขาเรียกว่าไงถึงหมดเวลาหรือเปล่าเจแปนวิ่งมาข้างบนครับตัวบนหายไปครับไม่ทันหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ทันอาทันอยู่ครับโอ้อีไม่โดนครับไปอีไม่โดนครับอีวืด มาข้างล่างหลุดอีกแล้วครับจับมงหูมองตูดโอ้โหว่าไทยวันว่าอีไปดีเลือดอย่างเงี้ย เหลือ70,000น่าจะโอ้หลดปิดฉากหรือเปล่า ปึ้มลูกไฟมาเหลาเรียบร้อยครับเหลาฟรีปล่อยให้สโนปี้หลุดมาครับเรียบร้อยครับเคลียร์ไปครับ โอ้โหนี่ครับผมสโนปี้ไป130,000ใน1,300,000เลยนะ ไทยวันแค่ นะ โอ้โหประมาณนี้ครับผมเกมก็สนุกมากครับ ก็นี่ครับวันมาทามครับสายล่างมาเจอกับสายบนของ Y2K นะนี่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับโคตรมันนะครับผมบอกเลยแต่ก็ จบเรียบร้อยโอเคคลิปนี้ สนุกมากสนุกมากก็ เป็นแผนของแต่ละคนนะว่าของใครแรงของใครนี่กันเนาะก็ทุกคนก็เก่งทุกคนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเก่งแน่แต่คือใครพลาดเยอะกว่ากันแค่นั้นเอง โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ